สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดนครราชสีมา เป็นหน่วยงานทางการศึกษาที่จัดตั้งขึ้น ตามแนวทางการขับเคลื่อนการปฏิรูปการศึกษาของกระทรวงศึกษาธิการในภูมิภาค ทำหน้าที่ขับเคลื่อนการศึกษาในระดับจังหวัด ปฏิบัติภารกิจของกระทรวงศึกษาธิการเกี่ยวกับการบริหารและการจัดการศึกษาตามที่กฎหมายกำหนด ซึ่งไม่เพียงขับเคลื่อนการศึกษา แต่ยังปลูกฝัง คุณธรรมและจริยธรรม ให้เป็นรากฐานของสังคม มุ่งมั่นขับเคลื่อนองค์กรให้เป็นองค์กรคุณธรรม บนพื้นฐานของศาสนา ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และวัฒนธรรมไทย เรามีเจตนารมณ์ร่วมกันที่จะขับเคลื่อนองค์กรให้เป็นต้นแบบของความดีงาม ยึดมั่นในหลักธรรมทางศาสนา ประยุกต์ใช้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และรักษาสืบสานวิถีวัฒนธรรมที่ดีงาม เพื่อสร้างรากฐานแห่งความมั่นคงและความยั่งยืน การส่งเสริมและขับเคลื่อนคุณธรรมจริยธรรมของหน่วยงานตามคุณธรรม 5 ประการได้แก่ 1. พอเพียง 2. วินัย 3. สุจริต 4. จิตอาสา และ 5. กตัญญู คุณธรรม 5 ประการคือเสาหลักในการดำเนินงานของเราดังนี้ 1. พอเพียงคือ รู้จักประมาณตน ใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่า ทำงานโดยไม่เบียดเบียน และไม่ฟุ้งเฟ้อ เราปรับใช้ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในทุกการตัดสินใจ 2. วินัย คือการรักษากฎระเบียบ และหน้าที่อย่างสม่ำเสมอ เพราะวินัย คือรากฐานของความน่าเชื่อถือ 3. สุจริต คือความโปร่งใส ตรวจสอบได้ และไม่แสวงหาประโยชน์ส่วนตน ทุกขั้นตอนในองค์กรต้องยึดหลักความถูกต้อง 4. จิตอาสา คือให้ด้วยใจ ไม่หวังสิ่งตอบแทน เราสร้างวัฒนธรรม การให้ผ่านกิจกรรมเพื่อสังคม 5. กตัญญู คือเคารพผู้มีพระคุณ ระลึกถึงรากเหง้า และสืบสานคุณค่าทางวัฒนธรรมไทย สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดนครราชสีมา ขับเคลื่อนคุณธรรมผ่านกิจกรรมหลากหลาย ทั้งกิจกรรมภายในองค์กร อบรมคุณธรรม ออกสู่ชุมชน และสู่สถานศึกษา เรานำหลักคุณธรรมมาเชื่อมโยงกับภารกิจงานราชการอย่างเป็นรูปธรรม เพื่อให้ความดีเป็นส่วนหนึ่งของทุกวันทำงาน จากการขับเคลื่อนองค์กรคุณธรรม ส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่จับต้องได้ ทั้งในระดับบุคคล ทีม และทั้งองค์กรดังนี้ 1. เกิดความสามัคคีและปรองดอง บุคลากรมีความสามัคคี เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน สร้างความเข้าใจที่ถูกต้อง และร่วมปกป้อง เชิดชูสถาบัน ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์อย่างมั่นคง 2. ส่งเสริมพระพุทธศาสนาและครอบครัวไทย บุคลากรมีพฤติกรรมทนุบำรุงพระพุทธศาสนา รักษาขนบธรรมเนียม และส่งเสริมสถาบันครอบครัวไทยให้เข้มแข็ง 3. รักษาอัตลักษณ์และวัฒนธรรมไทย ตระหนักถึงคุณค่าของขนบธรรมเนียม วิถีชีวิต และภูมิปัญญาท้องถิ่น ร่วมอนุรักษ์วัฒนธรรมให้คงอยู่คู่สังคมไทย 4. จิตอาสา คือให้ด้วยใจ ไม่หวังสิ่งตอบแทน เราสร้างวัฒนธรรม การให้ ผ่านกิจกรรมเพื่อสังคม 5. ยกระดับคุณธรรม จริยธรรมในการทำงาน มีทัศนคติที่ดี ปฏิบัติงานด้วยความซื่อสัตย์สุจริต โปร่งใส ยึดถือประโยชน์ส่วนรวมเป็นหลัก ตรวจสอบได้ 6. เพิ่มศักยภาพและเป็นแบบอย่างที่ดี บุคลากรมีความภาคภูมิใจในงานราชการ ทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ และเป็นแบบอย่างให้กับหน่วยงานอื่น นี่คือก้าวเล็กๆ ที่เต็มเปี่ยมด้วยความตั้งใจของสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดนครราชสีมา ที่จะเป็นองค์กรคุณธรรมอย่างแท้จริง เพราะเราเชื่อว่าคุณธรรมสร้างคน คนสร้างชาติ และสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดนครราชสีมา จะยังคงเดินหน้าด้วยความมุ่งมั่น ส่งเสริมคุณธรรมและจริยธรรมให้เป็นรากฐานของการทำงาน เพราะเรายึดมั่นว่า คนดีสร้างองค์กรดี องค์กรดีสร้างสังคมดี และนี่คือหัวใจขององค์กรคุณธรรม